วัสดีครับพี่น้องป้องปายเมิดสุผู้สุคน มื้อนี้พ่อบ้านลาวสิไปธนาคารเนาะพี่น้องเนาะ ไปธนาคารไปเปลี่ยนเบอร์ จากใช้เป็นเบอร์แฟนเนาะ เป็นเบอร์เมียเฮาแหละ ใส่ชื่อเพิ่น ตอนนี้มันเข้าแอปบ่ได้ ต้องทำตามกฎหมาย ก็คือเฮาต้องเปลี่ยนใส่ชื่อของเฮาเองเนาะ เป็นซิมเฮาเอง เพื่อสิเข้าแอปธนาคารได้ มื้อนี้เฮาสิไปโลตัสบางกะปิกันพี่น้อง เฮาสิไปเปลี่ยนเบอร์ของเฮาเข้าในแอปในเครื่องเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด สิได้บ่มื้อนี้ สิยากบ่ เดี๋ยวไปเจอกันที่โลตัสเนาะพี่น้องเนาะ โลตัสบางกะปิ ก็บ่ยากพี่น้อง ก็คือเฮาซื้อซิมมาแล้ว ซิมมันจะมีเน็ต เฮาใส่ซิมในโทรศัพท์แล้วเนาะ เฮาก็สิไปให้เพิ่นเอาเบอร์เฮาเข้าในแอปธนาคารกสิกรของเฮาอะ เพื่อมันสิเข้าแอปธนาคารได้บ่ เพราะมันชื่อต้องตรงกับเลขบัญชี เพราะกฎหมายมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ดังนั้นเฮาเฮ็ดตามกฎหมายเพิ่น ตอนนี้ก็รอรถเมล์พี่น้องเอ้ย รถโล่งๆ ดี เช้าๆ นี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน สิตกก็บ่เห็นสิตก ครึ้มอย่างเดียว ไปเนี่ย ไปโลตัสบางกะปิ สักคันเด้เนาะ สีขาวนี่บ่ ตรงที่รอรถเมล์นี่บ่ รถเมล์ ยังบ่มีวี่แววจะเห็นรถเมล์เลยพี่น้องเอ้ย รถวิ่งเยอะๆ ยามเช้าๆ อะ ดูส้มโอ มีมะละกอก็มีเธอ หน่อไม้ก็มี ไป มาถึงโลตัสแล้วครับพี่น้องครับ นะ เออ เอาไหมล่ะ สตรอเบอรี่ เออ ก็ลองไปฝากอยู่หน้าธนาคารนะ ธนาคารกดได้ตลอดเนี่ย นี่เฮาเข้าโลตัสครั้งแรกพี่น้อง นี่ตู้กดตู้ฝาก เขาเปิดไว้ ห้างเดอะมอลล์เปิด 10 โมง 10 โมงครึ่งนะ เปิดไว 9 โมงก็เปิดแล้ว ปลานะ <coughs> แม่จะน้าหรือเปล่า เออ อันนี้ไลฟ์สด คนก็ยังบ่ทันเปิดกันเนาะก็ประมาณนี้แหละ แต่ไทยพาณิชย์เปิดแล้ว <laughs> กสิกรยังไม่เปิดเลย นี่ก็ทำกันได้นะ เปิดเล่น ใช่ไหม ลองดูจะลองของ อันนี้ทางนี้จะขึ้นไปดูหนังนะทางนี้ขึ้นไปดูหนัง โรงหนังข้างบน แต่ยังไม่เปิดไฟเพราะตอนนี้คือ9 โมง เกือบ10 โมงแล้ว ห้างก็ยังไม่ค่อยมีคนเดินพี่น้องน้อยๆ เพราะว่าเช้าๆ ประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วครับพี่น้อง คิวของเรา ถึงแล้วพี่น้องเอ้ยรอเรียก อีก2 คิว <laughs> เออ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอ้ยกว่าจะได้ อ๋อนี่นะ เรียบร้อยแล้ว ได้แล้วเข้าแอป เข้าธนาคารได้แล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้มาเฮ็ด เรียบร้อยมาเปลี่ยนเลข เปลี่ยนเบอร์มือถือใช้ แอปธนาคารเนาะ ก็คือเรียบร้อยก็สิกลับห้องแล้วเนาะ วันนี้ จะฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ มานั่งรอคิวแป๊บเดียวเฮ็ดแป๊บเดียวแค่นั้น ได้ขอตัวแล้วสวัสดีครับสบายดีบ๊ายบาย
พักด้วย
นี่เอาเขามาจากทางนี้ออกมา <laughs>
คนนี้เหมือนคราวที่แล้วทำให้เราป่ะ
ใช่ไหม
คนนี้ที่เปิดบัญชีให้เธอแหละ
น่าจะใช่แล้วมั้ง
เอาจะอยู่ไอ้คนนั้นเป็นหัวหน้าเขาต้องมาเซ็นอ่ะ ไอ้เซ็นที่สองก็กว่าจะได้ผ่านนะนั่นน่ะ
เออ
ที่สองอ่ะ
เออ
ไอ้กูอะไรของเธอยึกยือน่ะ
เออ บรรยากาศ 10 โมงกว่า ຫ້າງເດີມໍເປີດແລ້ວ. ນີ້ໜ້າເດີມໍບາງກະປິເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
แต่ฉันบอกเธอแล้วแหละว่าเวลาเซ็นเอกสารน่ะ เซ็นเอกสารธนาคารอย่าไปเขียนย้ำ ห้ามย้ำนะ